Entertainment Complex ดูเหมือนจะกลายเป็นข้อถกเถียงใหม่ในสังคมนะคะ อย่างที่จังหวัดภูเก็ตเองก็มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและผู้ที่ต่อต้าน เช่นเดียวกับกลุ่มองค์กรด้านศาสนาที่ออกแถลงการถึงนายกรัฐมนตรี เรียกร้องให้ยุติกฎหมายที่นำมาซึ่งกาสิโน ขณะที่รัฐบาลก็หวังว่าจะใช้กลไกของสภาในการหาทางออกเรื่องนี้ค่ะ
ตกลงกาเลี้ยวกาละ
กลุ่มประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งกาสิโนรวมตัวกันบริเวณปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ต
มันเป็นบ้านเป็นเมือง
หลังสภาพิจารณาพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีกาสิโนในวันที่
แต่ห้างเราเจ้า เข้าใจไหม ที่ผมพูดนี่
9 เมษายนนี้
แต่นี่กลายเป็นว่า
หนึ่งในผู้ไม่เห็นด้วยกับการเปิดกาสิโนบอกว่าเรื่องนี้กระทบต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนการเปิดกาสิโนอาจเปลี่ยนโฉมเมืองให้กลายเป็นแหล่งอบายมุขเสี่ยงต่อปัญหาอาชญากรรมการฟอกเงินและปัญหาสังคมอื่นๆตามมา
มาเหลือไอ้ที่ที่ว่า มันห่อเลี้ยวอยู่แล้ว ถ้าใส่แว่นตกแล้วโอ้ย ท่องเที่ยว ธรรมชาติให้ลงมา ใช่ไหม เป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับวนไปวนมาเดี๋ยว
เลวร้ายลงไปอีกขนาดทุกวันนี้ ยังไม่มีคาสิโนที่ถูกกฎหมายเนี่ยเราก็ ย่อยยับขนาดนี้แล้ว นะครับแล้วถ้ามีวันนี้ที่ถูกกฎหมายก็ไปอีก แล้วมันจะไม่ย่อยยับขนาดไหนแล้ว ท่านจะใจดำเกินไปไหมว่านักท่องเที่ยวเข้าได้แล้วนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนเหรอ ที่ท่านจะไปทำลาย สังคมเขา คนเขา นะครับอันนี้ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนว่ามองทุกมิติอย่ามองแต่ในเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
ส่วนผู้บริหารด้านการท่องเที่ยวพื้นที่ป่าตองนะครับกลับมองตรงข้ามครับบอกว่าเหมาะกับการจัดตั้งกาสิโนเพราะมีความพร้อมถ้ามองในหลายมิตินะครับทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมก็จะเป็นความหวังที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานแล้วก็เป็นจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวครับ
มี Entertainment Complex มีตีสี่บนป่าตองก็ไม่ได้ไปนะคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปใช้บริการด้านประเภทนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติมากกว่า ถ้าเป็นพื้นที่ในภูเก็ตค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจสูงพอสมควรที่จะให้ ตลาดที่เป็นคน spending จริงน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า ผมว่าภูเก็ตน่าจะเป็น choice ที่ดีนะครับ แต่จะมีกระแสข่าวในเรื่องการค้านบ้างในเรื่องของผลกระทบทางด้านสังคม แน่นอนว่าหลายคนก็คงเป็นห่วงลูกหลาน
อีกมุมหนึ่งมีความเคลื่อนไหวขององค์กรด้านศาสนาค่ะอย่างสภาคริสตจักรในประเทศไทยและพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยออกแถลงการถึงนายกรัฐมนตรีคัดค้านกาสิโนเหตุผลหลักคือผิดหลักคำสอนของศาสนาที่มีข้อห้ามและบทลงโทษเกี่ยวกับการพนันไว้อย่างชัดเจนและเรียกร้องทุกพรรคการเมืองทบทวนยุติระงับกฎหมายนี้ปกป้องเยาวชนและประชาชนเพราะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงนำไปสู่ปัญหาเชิงสังคมด้านอื่นๆที่ขัดต่อศีลธรรม
ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านนะครับนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนระบุว่าวันที่ 8 เมษายนนี้จะมีการประชุมพรรคครับเพื่อที่จะขอมติอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับจุดยืนต่อร่างกฎหมายที่มีกาสิโน เบื้องต้นส่วนตัวไม่เห็นชอบครับเพราะมองว่าเร่งรีบและขาดความรอบคอบครับ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความเคลื่อนไหวคัดค้านทั้งในและนอกสภาว่าหากพรรคฝ่ายค้านมีความเห็นต่างควรสู้กันในสภาในระบอบประชาธิปไตยแต่การเคลื่อนไหวนอกสภาถือเป็นสิทธิ์ของประชาชนเพียงแต่อย่ามองแค่ว่าการมายืนอยู่หน้าสภาแล้วเหมารวมว่านี่คือเสียงของประชาชนทั้งประเทศ
ก็รัฐบาลทำหน้าที่ พยายามที่จะดูเงื่อนไขต่างๆแล้วหน้าที่นี้มันอยู่ในสภาอยู่แล้ว ถ้าพรรคฝ่ายค้านจะมีความเห็นก็ควรจะสู้กันในสภานะครับสู้กันก็หมายความว่าก็เสนอความเห็นที่แตกต่างกันเพื่อให้สภาพิจารณาในเมื่อเรายอมรับในระบอบประชาธิปไตยแล้วยอมรับว่ากระบวนการรัฐสภาคือจุดสำคัญในการแก้ไขปัญหาก็ต้องให้กระบวนการในรัฐสภามันเดินหน้าไปไม่ใช่ว่าถ้าในสภาความเห็นไม่ตรงกับฉันฉันไม่เอาฉันก็ไปเดินนอกสภาอย่างเดียว แต่ว่ากระบวนการที่มาจากนอกสภาผมไม่ว่าไม่มีปัญหาอะไรก็เป็นสิทธิของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยที่เขาแสดงความเห็นด้วยเพียงแต่ว่าอย่ามองแค่ว่ามายืนอยู่หน้าสภาแล้วนั่นคือเสียงของประชาชนเพราะเสียงของประชาชนจริงๆนี่ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ มีกระบวนการที่ชัดเจนว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาคิดยังไง